เบิ้ล ปทุมราชจูบปากก้องห้วยไร่แค่คอนเทนต์เป็นความสัมพันธ์แบบพี่กับน้องดักดราม่าให้เกียรติเพศที่สามเสมอก่อนติดตามรับฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเพื่อนเสียง by ดาวด้วยค่ะเบิ้ล ปทุมราชเผยจังหวะคิมิโตโนะสบตาแล้วจูบก้องห้วยไร่บอกทำไปเพราะคอนเทนต์ไม่รู้แฟนคลับตัดต่อมาขยี้แต่ให้เกียรติเพศที่สามเสมอขึ้นโชว์ไม่ใช่ร้องอย่างเดียวแต่ก็มีตลกให้ดูด้วยเล่นมุกสดไม่เคยบลีฟจนนักดนตรีตามไม่ทันไม่ถอดกางเกงประมูลบ้างเพราะใส่ของแพงทำเอาแฟนคลับขาจิ้นฟินกระจายสำหรับคลิปจังหวะสบตาแล้วจูบกลางเวทีของหนุ่มเบิ้ล ปทุมราชกับก้องห้วยไร่ในงานเปิดตัวสองพรีเซนเตอร์คนใหม่น้ำผลไม้ดีโดเจ้าตัวก็ได้เล่าโมเมนต์ที่ตัดสินใจจูบก้องในตอนนั้นให้ฟังว่ามันเป็นจังหวะที่เล่นกันแบบคิมิโนโตะทำไปเพราะเป็นคอนเทนต์ที่อยากให้คนดูสนุกรู้มีดราม่าแต่ไม่ได้เข้าไปอ่านเป็นคอนเทนต์ครับเป็นจังหวะที่เราเล่นกันอยู่แล้วครับแบบคิมิโนโตะมองตากันแต่วันนั้นแฟนคลับเขาถ่ายแล้วก็ตัดต่อส่งมาให้คือเบิ้ลลงไปก็ไม่ได้คิดว่าจะมีคนชอบผมว่าทุกคลิปแหละมีคนมาด่าและมีคนช็อกแต่ผมกับก้องก็ทะลุดราม่าไปแล้วก็เลยเงียบๆไม่ได้อ่านมองนานๆก็มี spark อยากบอกว่าขอยืมตังค์ซื้อบ้านสักหลังจังหวะสบตาผมก็มองปกติครับแต่เขาไปตัด slow motion มันก็เลยแบบถามว่ามี spark ไหมมันมีนะครับมองนานๆแล้วมันมีความในใจอยากจะบอกเขาว่าขอยืมตังค์ซื้อบ้านสักหลังหนึ่งชี้แจงดักดราม่าให้เกียรติเพศที่สามเสมอวันหนึ่งเป็นจริงๆก็ไม่เป็นไรต้องพูดก่อนนะครับเพื่อดราม่าจริงๆเราสองคนให้เกียรติเพศตรงข้ามเพศที่สามเสมอแหละเพียงแต่การเล่นตรงนี้มันเป็นแบบพี่น้องหยอกล้อกันจริงๆแล้วเราสนับสนุนทุกๆเพศอยู่แล้วถามว่ากลัวจะเป็นจริงไหมผมว่าถ้าวันหนึ่งมันจะเป็นก็ไม่เป็นไรหรอกเขาก็มีเมียมีลูกแล้วน่าจะรับได้ครับส่วนผมก็เป็นอีกหนึ่งคนที่นั่งรอเขาหน้าบ้านเผื่อวันหนึ่งเขาเลิกกับเมียผมก็มีแฟนครับคือเราต่างคนต่างมีครอบครัวแล้วแต่เราก็มีกันและกันความสัมพันธ์แบบน้องกับพี่ความสัมพันธ์แบบหัวเราะไม่ใช่แฟนแต่เป็นเหมือนน้องกับพี่ครับเวลาขึ้นโชว์ต้องมีคอนเทนต์มากกว่าร้องเพลงเพราะคนดูก็มาร่วมทำบุญด้วยเบิ้ลมองว่าการโชว์กับพี่ก้องมันแตกต่างกับที่เราโชว์เดี่ยวเพราะว่ามันเหมือนเราได้มีไอเดียมีคอนเทนต์แฟนคลับหน้าเวทีเขาจะไม่ได้มาแค่ดูนักร้องเขาจะมาเห็นโมเมนต์ของการเล่นตลกและก็ได้ร่วมบุญด้วยเพราะว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นั้นเสื้อผ้าที่เราใส่เราจะไปประมูลทำบุญบางคืนคืนละเป็นแสนสองแสนเงินทิปหน้าเวทีเราก็จะไม่เอากลับบ้านจะร่วมรวมแล้วก็แจ้งว่าได้ยอดเท่าไหร่ผมก็เลยมองว่าให้มีทุกรสชาติไปเลยทั้งดราม่าตลกคอนเทนต์จะได้สนุกผมมองพี่ก้องว่าเราจะไม่มีสคริปต์ต่อกันเพราะมันจะได้ตื่นเต้นและมันก็ตื่นเต้นจริงๆบางวันก็เล่นไม่รู้เรื่องเลย มุกสดไม่เคย brief จนนักดนตรีตาเหลือกเพราะตามไม่ทัน ไม่ค่อยได้ brief เลยครับ นักดนตรีบางคนก็ตาเหลือกอย่างนี้เลย เพราะว่าตามไม่ทัน แล้วถ้าผมเล่นพี่ก้องจะตามไม่ทัน ไม่อยากต้องคอยเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเรื่อยๆ มันแล้วแต่จังหวะนะ พี่ก้องเองเขาก็มีคอนเทนต์ในเรื่องการมอบของอยู่แล้ว อย่างมาจังหวัดลพบุรีเขาก็จะมีคนเอาตุ๊กตาลิง เอาโอ่งมาให้ ซึ่งเราก็สามารถแต่งเพลงจังหวะช้าๆ เกี่ยวกับเพลงนั้นไปได้ อย่างเราไปจังหวัดยโสธรก็มีคนเอาบั้งไฟมาให้ เราก็หยอกล้อให้คนข้างล่างได้หัวเราะ shot feel กันแทบทุกคอนเสิร์ตครับจะได้ตื่นเต้น มี limit และขอบเขตเสมอ ถ้าหลุดไปบ้างก็ต้องขอโทษ มีนะครับ มีขอบเขตในการพูดต่างๆ บางทีอาจจะมีหลุดบ้างไม่ดีบ้าง แต่สุดท้ายเราก็ต้องขอโทษ ไม่คิดถอดกางเกงประมูลเหมือนก้อง เพราะใส่ของแพง พี่ก้องก็ซื้อกางเกงราคาถูกไปประมูล แต่เราซื้อราคาแพง ของเราเป็นเสื้อขาว ลายเซ็นดีกว่า ท่อนล่างของพี่ก้องบางทีเขาก็เป็นสังคังเอาไปเก็บยังไง หัวเราะไหวแค่ท่อนบนไม่สะดวกท่อนล่าง ยังครับ เพราะเขามีเมียแล้ว คนมันแก่โตแล้วทำยังไงก็ได้ แต่ว่าเรายังต้องสู้อะไรอีกเยอะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก Manager Online อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อนเสียง by ดาว เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ในครั้งต่อไปค่ะ